ค่ะ เริ่มต้นที่เหรียญครุฑบาท 17 นะคะ รับซื้อเหรียญละ 15 บาท ครุฑบาท 17 5เหรียญครุฑเหรียญ1บาทอะค่ะ เดี๋ยวป้านาเอาตัวอย่างให้ดูก็ได้เนาะ เหรียญครุฑบาท 17 รับซื้อเหรียญละ 15 บาท เหรียญครุฑ ครุฑเฉียงแบบนี้นะคะ เรียกครุฑเฉียง ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละเนี่ยค่ะครุฑบาท 17 รับซื้อ 15 บาท ครุฑเฉียงรับซื้อเหรียญละ 8 บาทค่ะ เฉียงจะมี2พศ 2522 และ 2520 รับซื้อเหรียญละ 8 บาทค่ะ ครุฑตรง ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ 20 บาทค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยม อันนี้ครุฑตรงเนี่ยค่ะ ครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ 20 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยมนะคะ เหรียญนี้รับซื้อเหรียญละ ขออภัยค่ะ ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ แท้ค่ะ 30 บาทไม่แท้ 10 บาท แล้วก็มีครุฑ10 บาทสองสีเนาะ ครุฑ10 บาทสองสีรับซื้อ 50 บาท ครุฑ10 บาทสองสีนะเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดพิมพ์น้อยนะแต่เป็นเพียงแต่เป็นเหรียญยอดนิยมจึงมีราคาค่ะ เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม แท้รับซื้อเหรียญละ 30 บาท ไม่แท้รับ 10 บาท อันนี้เป็นเหรียญแท้ค่ะ แต่เพียงแต่เขาไม่บิ่นนะคะ คิดว่าน่าจะแก้ไขได้ น่าจะล้างออก เนี่ยค่ะ ดูแล้วว่าไม่บิ่น ถ้าบิ่นก็จะถ้ากินเนื้อนะ กินผิวแล้วอะนะ แก้ไขไม่ได้ป้านาก็จะให้แค่ 10 บาท เท่ากับเหรียญชำรุดเท่ากับเหรียญปลอมอะเหรียญ5 บาท ถ้าชำรุดเลยก็5 บาทเท่าหน้าเหรียญ เนี่ยค่ะ ครุฑรับซื้อทุกครุฑนะคะ ครุฑเขาก็จะมีครุฑบาท 17 ครุฑเฉียง ครุฑตรง ครุฑเก้าเหลี่ยม ครุฑ10 บาทสองสี คือเป็นเหรียญครุฑน่ะ รับซื้อทุกเหรียญนะคะให้เป็นเหรียญครุฑรับซื้อหมดค่ะ ราคาก็จะ แตกต่างออกไปนะคะ เหรียญ อ๋อราคาเหรอ ให้บอกราคาเหรียญครุฑใช่ไหมได้ค่ะได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ คุณทิติมาที่ไว้วางใจป้านาถ เหรียญอ่ะก้มหน่อย จะได้เห็นชัดๆเหรียญ50 สตางค์ปีพศ 2500 290 เหรียญเหรียญละ1 บาทได้290 บาทเหรียญ25 สตางค์2,544 เหรียญเหรียญละ1 บาทได้44 บาทเหรียญสตางค์รู30 เหรียญบวก9 เหรียญ39 เหรียญเหรียญละ7 บาทได้273 บาท แบงค์3ใบ ครุฑเหลี่ยม3เหรียญครุฑเก้าเหลี่ยม3เหรียญเหรียญละ30 บาทได้90 บาทธนบัตร3ใบ350 บาทรวมทั้งสิ้น 1,047 บาทค่ะมาดูกันว่าในจำนวนเงิน 1,047 บาทมีอะไรบ้างนะคะ มารับชมกันค่ะเดี๋ยวป้านาจะไล่ให้ดูทีละอย่างเนาะ เอาแบงค์เอาอะไรก่อนเอาเหรียญก่อน เนี่ยค่ะเหรียญแบบนี้เขา เหรียญเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ30 บาทครุฑเก้าเหลี่ยมอันนี้เขาเหมือนเขาไปแช่โดนน้ำอะไรมาอย่างเงี้ยนะคะแต่ไม่ชำรุดนะคะ